เพื่อนๆคิดว่าฮายาเตะเกลียด roam ตัวไหนมากที่สุดครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นแอนเนต fight หน้ามังกรโอเมก้าพยายามเข้ามาไล่ทีมเราครับ ผมหาจังหวะที่โอเมก้า skill หมดแล้วก็เลยลำเข้าไปกะจะลำฟรีสุดท้ายโดนทอน stun แต่ว่าก็ได้ kill โอเมก้ามาอยู่ พี่ทอนไปเคลียร์ creep กลางครับผมก็เลยแอบดักหน่อย เห็นเขาเดินมากับวงระยะตีที่เพิ่มขึ้น แสดงว่าใช้ skill 2 ไปแล้วแถม flicker ก็เพิ่งใช้ไป fight เมื่อกี้ แบบนี้ผมก็ solo queue แบบหวานเจี๊ยบ สลับขึ้นมาเลนบนครับแล้วมีการนัวกันกลางแม่น้ำคือผมอยากลำเข้าไปนะ แต่โอเมก้ามันกด ulti อยู่อ่ะก็ต้องตีธรรมดาไปก่อน แต่สุดท้ายก็ได้ลำอยู่ยีน่าเหมือนจะเข้ามาตอดฉีครับแต่ระยะไม่ถึงต้นไม้ที่แอบดักอยู่ในพุ่มก็ตบหน้าสั่นไปเลยดิโอเมก้าฝั่งข้ามพยายามมาคัดให้ครับเพราะเพื่อนเขาเล่นพลาดแต่ก็ต้องแลกด้วยชีวิต ผมพยายามตามจ่าย skill ครับแต่เหมือนจะ dash skill 2เยอะไปครับไม่มี stamina ลำเลย แต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่ได้มาตัวหนึ่งช็อตนี้มุมแคบต้นไม้กลาง ulti อย่างสวยครับแล้วมันอยากจะเล่นต่อครับต้นไม้ flick เข้าไปตบแบบ 3 สวยๆเลยแถมฉี flicker เข้ามาตบ 2 อีกโอ้โห บอกเลยว่าหายกดง ฝั่งข้ามเหลือยีน่ากันบ้านอยู่คนเดียวครับโดนลุมกระทืบก่อนจบบ้านเลย ส่วนผมที่เล่นได้ฟรีจัดๆในเกมนี้ครับก็ได้ MVP รับ 2 ดาวไปแบบชิวๆ